ทานเล่น วันละหลายซองได้ไหมครับ
<chuckles>
<laughs>
กลัวจังอ่ะกลัวทานตอนกลางวันแล้วนอนหลับจริงๆพอมันเป็นอาหารเสริมที่แบบช่วยเรื่องของการนอนหลับอ่ะจริงๆทางแบรนด์อ่ะที่ทำสินค้าตัวนี้หรือ
<chuckles>
develop สินค้าตัวเนี้ยอย่างแรกเลยนะคือมันต้องกินแล้วเห็นผลว่าเนี่ยกินแล้วง่วงนอนแล้วนอนหลับฉะนั้นเราก็เลยไม่แนะนำว่าจะต้องกินวันละหลายซองเช้ากลางวันเย็นนะเพราะแบบมันจะกลายเป็นว่าเราจะง่วงทั้งวันหรือเปล่าเราก็เลยแบบเอางี้ไหมแนะนำก่อนไปเลยว่าแบบทานก่อนนอนก่อน <chuckles> ไม่ต้องทานหลายซองได้เพราะว่าจะบอกว่าใน1ซองอ่ะมันมีปริมาณสารสำคัญของสารทุกตัวค่อนข้างแม็กซ์สุดอยู่แล้วนะที่มันจะทำให้เห็นผลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแอบบอกเล็กๆละกันว่าสมมุติคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนมากๆทานยาแล้วแบบอยากเลิกยามากๆแต่ทานยาอยู่แล้วติดยามากแรกๆของการ
ครับ
loading dose ลองทาน2ซองก่อนนอนพร้อมกันคืออย่าไปแบ่งทานแบบเช้า1เย็น1นะเดี๋ยวตอนเช้ามันหลับคือทานก่อนนอนไปเลยแบบลอง2ซองก็ได้มันไม่ได้อันตรายอยู่แล้วค่ะมันอาจจะแบบโอเคเกิน max dose ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ลองทานดูถ้าเกิดรู้สึกว่าแบบการทาน2ซองมันช่วยอย่างเงี้ยก็ให้ใช้ช่วงการทาน2ซองสัก7วันให้เป็นช่วง loading dose ที่แบบโหลดเข้าไปให้ร่างกายมันปรับได้ถูกไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็คือลดเหลือซองเดียวปกติแต่ถ้าแนะนำจริงเราแนะนำ1เพราะว่าเราทำ test ที่1แล้วมันเห็นผลจริงๆในกลุ่มคนที่นอนยากลอง test แล้วก็โอเคนะแบบอยากให้ลอง1ก่อนดีกว่าแต่ถ้ามันแบบสุดหนทางแล้วอยากลองจริงๆแต่1ไม่เห็นแบบโหดื้อยามากลอง2แต่ยังไงก็ยังแนะนำแค่ลอง1ก่อน <chuckles> ลอง1ก่อนดีกว่า